สวัสดีครับ พ้อกันกับบ่าวพลครัวบ้านๆ ครับผม มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเฮ็ดแกงไก่ใส่วุ้นเส้นพี่น้อง อันนี้บ่าวพลแช่วุ้นเส้นใส่น้ำก่อนให้มันอ่อนเนาะพี่น้องเนาะ บัดทีนี้ก็สิมาตำ ตำเครื่องแกงเฮา บ่าวพลใส่ตะไคร้ลงไป ตะไคร้ซอย เฮ็ดแกงไก่ใส่วุ้นเส้นพี่น้อง ไก่บ้าน อันนี้ก็สิเป็นกระเทียมสองกีบ พริกสดพริกแห้ง ใส่รวมกันพี่น้อง ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่หลาย ผู้ใดกินเผ็ดบ่ได้ก็ใส่น้อยๆ เด้อพี่น้องเด้อ แล้วแต่มักครับผม ตำบ่ต้องตำให้มันละเอียดหลายพี่น้อง ตำพอหยาบๆ แล้วก็ใส่หอมแดงลงไปสามสี่หัว เครื่องแกงก็บ่มีหยังหลายครับ มีตะไคร้ กระเทียม พริก หอมแดง แค่นี้ล่ะครับ เรียบร้อยพี่น้อง เครื่องแกง ตำบ่ต้องละเอียดหลาย ตำพอหยาบๆ วุ้นเส้นที่เฮาแช่น้ำ เฮาก็ตัดจักหน่อยพี่น้อง มันยาวเฮาก็ตัดจักหน่อย เวลาแกงแล้วมันจะกินง่ายเนาะ เอาเครื่องที่เฮาตำนั่นล่ะพี่น้องมาคั่ว คั่วให้มันหอมๆ คั่วไฟกลางๆ นี่ล่ะพี่น้อง คั่วให้มันหอมซะก่อน คั่วให้เครื่องมันหอม เวลาแกงมันจั่งแซ่บ บัดทีนี้ก็ใส่ไก่ลงไปพี่น้อง ไก่บ้าน มื้อนี้บ่าวพลใส่ไก่บ้านครึ่งกิโลพี่น้อง เลาะเอาตั้งแต่เนื้อกับหนังมัน กระดูกบ่เอา เวลาเฮาแกงมันจั่งกินง่ายเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็คั่วรวนเข้ากับเครื่องให้มันเข้ากัน ใส่น้ำปลาแดกลงไปสองทัพพีพี่น้อง หอมๆ ใส่เกลือลงไปจักหน่อยหนึ่ง แล้วก็คั่วรวมกัน ไก่บ้านครึ่งกิโลมื้อนี้แล่เอาแต่เนื้อกับหนังมัน ใส่น้ำล้างครกลงไปจักหน่อยพี่น้อง น้ำนี่บ่ต้องใส่หลายเด้อพี่น้องเด้อ ใส่พอเอาเจาะ ใส่พอท่วมไอ้ตอนไก่นี่ล่ะ น้ำแกงเฮาก็เดือดแล้วพี่น้อง ไก่ก็สุก 80 เปอร์เซ็นต์แล้วล่ะ บัดทีนี้ก็สิใส่ผงชูรสลงไปสองช้อน สองช้อนน้อยๆ พี่น้อง บ่ต้องใส่หลาย น้ำปลาก็ช้อนครึ่ง ใบบักกูด รสชาตินี่ซิมได้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมักรสชาติแบบใดก็เพิ่มเอา ความนัว บ่าวพลก็ซิมเบิ่ง เฮ็ดกับข้าวเฮาต้องซิมเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ตามที่เฮาต้องการเลย บัดทีนี้ก็ใส่วุ้นเส้นลงไปพี่น้อง 80 กรัม หอมๆ ใส่ต้นหอมลงไป ผักอีตู่ หรือใบแมงลักนั่นล่ะพี่น้อง ใส่ลงไปหอมๆ ขาดบ่ได้เลย ใบอีตู่ เรียบร้อยพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ ครับผม แกงไก่บ้านใส่วุ้นเส้น ไปตักใส่ถ้วยพี่น้อง กินข้าวนำกันครับ แกงไก่บ้านใส่วุ้นเส้น สูตรบ่าวพล ครัวบ้านๆ จั่งใดคันมักกะอย่าลืมนะครับเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจครัวบ้านๆ นะครับผม เป็นเมนูง่ายๆพี่น้อง ผู้ใดเฮ็ดกินก็แซ่บผมว่า บ่าวพลเฮ็ดกินดูอยู่ แซ่บนัวพี่น้อง สูตรนี้บ่ต้องมีอิหยังมากมาย เฮ็ดง่ายๆครับผม ซดฮ้อนๆเนาะพี่น้องเนาะ กินกับข้าวเหนียวก็ได้ ข้าวเจ้าก็ได้ ซดน้ำนัวๆ ครับผม มื้อนี้บ่าวพลก็ต้องขอตัวไปก่อนครับผม ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ